นี่นะครับเราจะมาพูดถึงเบรคมือไฟฟ้านะครับหรือสัญลักษณ์คือตัว P นะครับซึ่งตัว P ตรงนี้นะครับจะขึ้นอยู่ตรงที่หน้าจอและอีกตัวหนึ่งนะครับเรียกว่า Auto brake hold นะครับตัวนี้จะเป็นตัว A นะครับ ระหว่างตัว P นะครับและตัว A นะครับซึ่งปกตินะครับถ้าเราเข้าเกียร์ D อยู่
เตรียมเดินหน้า
นะครับ เกียร์ N หรือว่าเกียร์ R แล้วแต่นะครับถ้าเรากดตัว
เตรียมถอยหลัง
P ปั๊บนะครับมันก็จะทำงานทันทีนะครับและที่สำคัญนะครับผมตัวเข็มขัดนิรภัยนะครับถ้าเราไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับถึงให้เราเข้าเกียร์ D นะครับเราก็ไม่สามารถออกตัวได้นะครับไปชมกันนะครับ ตอนนี้นะครับเข้าเกียร์ D แล้วนะครับผม
เตรียมเดินหน้า
ตอนนี้ผมก็เหยียบคันเร่งนะครับ ไม่ไปนะครับผม นี่ครับผม ไม่ไปนะครับเพราะว่ายังไม่ได้คาด belt นะครับผมถ้าเราใส่ตัว P อยู่นะครับ ตัว D นะครับ เตรียมพร้อมนะครับตอนนี้นะครับเราจะคาด belt นะครับผม โอเคสัญลักษณ์หายแล้วนะครับผม จับพวงมาลัยนะครับเหยียบคันเร่งนะครับผมรถจะไปได้ทันทีครับตัว P จะถูกปลดลงทันทีนะครับผม สำหรับต่อไปนะครับโหมด Auto brake hold นะครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ รถติดนะครับไฟแดงนะครับระยะเวลาแบบไม่เกินแบบ 2-3 นาทีโดยประมาณนะครับตัวนี้จะค่อนข้างมีประโยชน์นิดนึงนะครับเรามาดูตรงหน้าจอนะครับผม เมื่อเรากดตัว A นะครับจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับเป็นสีเหลืองนะครับ ตอนนี้ผมคาด belt อยู่นะครับแต่ถ้าเราปลด belt ครับผมสัญลักษณ์ตัว A จะหายไปนะครับ ดูนะครับมีสัญลักษณ์คาด belt ขึ้นมานะครับคาด belt ปั๊บนะครับสัญลักษณ์ belt หายนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้ก็ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ข้างหน้านะครับรถกำลังจะติดแล้วนะครับพอผมรู้ว่ารถกำลังจะติดปั๊บนะครับผมก็จะใส่ตัว Auto brake hold เอาไว้เลยครับผมกดตัว A นะครับผม นะครับใส่เอาไว้นะครับนี่ครับรถติดแล้วนะครับเวลาเรารถติดปุ๊บ พอเรารถหยุดเสร็จปุ๊บเราปล่อยนะก็จะกลายเป็นตัว A นะครับแต่ตัว D ตรงนี้นะครับเกียร์เดินหน้า นะครับเกียร์เดินหน้านะครับก็ยังค้างเอาไว้อยู่นะครับเราไม่จำเป็นต้องมาคอยหมุนเกียร์นะครับเราก็สามารถใช้งานอย่างนี้ได้เลยนะ ถ้ารถข้างหน้าเคลื่อนที่เมื่อไหร่นะครับเราก็แตะคันเร่งส่งมานิดนึงครับผมรถก็จะขยับแล้วก็เบรกครับผม พอเบรกเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นสีเขียวตอนนี้รถข้างหน้าไปครับผมแตะคันเร่งครับผมเบาๆนะครับรถไปแล้วนะครับ อย่างนี้ครับผมถ้าในเคสที่มันมีรถติดต่อนะครับเราปล่อยคันเร่งแล้วเบรกนะครับมันก็จะกลายเป็นสีเขียวทำงานต่อเหมือนเดิมนะครับ ไปต่อนะครับ นี่ครับผมก็ขับมาสักพักแล้วนะครับแล้วคิดว่าเราไม่น่าจะเจอรถติดแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปลด auto brake hold ออกนะครับผม ปลดออกนะครับแล้วก็ขับนะครับเหตุผลในการปลดนะครับอีกรอบหนึ่งครับผมนะหลักๆคือ ตอนเนี้ยเรามั่นใจแล้วเราไม่น่าจะเจอรถติดแต่ถ้าเกิดเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยเนี่ยนะครับแล้วบังเอิญมีรถมอเตอร์ไซค์โผล่ออกมาเราก็ทำการเบรกใช่ไหมครับแต่พอเวลารถเบรกจนหยุดนิ่งแล้วเนี่ย พอเวลาเราจะเติมคันเร่งอีกทีหนึ่งเงี้ยนะครับมันก็เกิดอาการเหมือนแบบเสียจังหวะครับผมเพราะว่ารถมันหยุด นะครับฉะนั้นผมจะใช้ auto brake hold เนี่ยนะครับเหตุผลเดียวคือตอนที่รถติดครับผมรถติดไฟแดงนะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเคตอนนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจหลักการทำงานของ Auto brake hold แล้วนะครับตอนนี้ผมจะมาลองในส่วนของเบรคมือไฟฟ้านะครับหรือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะครับที่เราชอบอย่างเงี้ยครับผมแล้วดึงขึ้นมานะครับตอนนี้ดูนะครับผม รถจอดนิ่งครับผมนะครับผมจะกดเบรคมือไฟฟ้ากดตัว P ลงไปนะครับผมดูนะครับเกิดอะไรขึ้นที่หน้าจอครับผม พอกดตัว P เสร็จปุ๊บนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะขึ้นสัญลักษณ์เบรคมือไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นตัว P นะครับไม่มีตัว D แล้วนะครับหมายความว่าถ้ารถออกตัวเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาคอยเปลี่ยนเกียร์เป็นตัว D ก่อนนะครับดูครับตัว D ก่อน นะครับ
เตรียมเดินหน้า
แล้วค่อยออกตัวนะครับเหยียบปุ๊บมันก็จะขยับตัวนะครับค่อนข้างเสียเวลานะครับแต่ถ้าเมื่อเปรียบเทียบเราใช้ auto brake hold นะครับเหยียบคันเร่งนะครับตัว D ก็ยังอยู่นะครับยังไงแล้วแต่นะครับลองไปศึกษากันดูนะครับผมขอสรุปว่าตัวเบรคมือไฟฟ้าหรือตัว P นะครับเหมาะสำหรับการที่เราจอดรถเป็นระยะเวลานานนะครับ Auto brake hold นะครับก็บอกแล้วคำว่า Auto brake hold นะครับคือใช้งานอัตโนมัตินะครับเมื่อรถหยุดนิ่งสนิท ระบบเบรกก็จะทำงานนะครับโดยที่ เรายังคงใช้เป็นตัว เกียร์ D อยู่ได้ตามปกตินะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับไว้ติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ